โอเคนะคะ กลับมาเจอกันตอนที่สองแล้วนะคะ อันนี้คือจะมารีวิวสกุชชี่สองตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนที่หนึ่งนะคะ เรารีวิวสกุชชี่สองตัวนี้ที่แกะไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะขอเริ่มแกะจากเจ้าตัวขนมปังอันนี้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นสีฟ้านะคะเออเดี๋ยวเราจะบีบนอกถุงให้ดูกันนะคะ นะคะบีบนอกถุงก็ slow ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาออกมาจากถุงแล้วมันจะ slow เหมือนอยู่ในถุงไหมเอ่ย มาดูกัน กลิ่นอันนี้ เดี๋ยวเราขอดมกลิ่นก่อนนะคะ กลิ่นแบบไม่ค่อยหอมนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาบีบกัน อุ้ย slow อู้หอ เนี่ยอันนี้ slow มากเลยนะคะ เห็นปะ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม slow นุ่มด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ
พ่อแล้วน่ะ
แบบนุ่มมากนะคะ
นี่ที่เก็บเอาไว้ พ่อทำได้ปะ
นะ
ทำเลยหาโทรศัพท์ไม่เจอที่ไหนวะ
โอเคนี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นหน้าตาแสนน่ารักนะคะ
เดี๋ยวป้าอยู่ในรถต่อ
ต่อมานะคะ
เขาจะมาทำอะไรลูก
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะโอ้ ก็เป็นเดี๋ยวเราจะบีบนอกถุงให้ดูกันนะ
อยู่ไหนวะ
นอกถุงก็ slow นะคะ นี่เป็นเหมือนแครกเกอร์ไม่ก็คุกกี้นะคะ โอเคนะคะ ก็เอาออกมาเลย เอืออืมคลิปนี้นะคะจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรอก
พอเด็ก
เอือ นี่นะคะ
อยู่ในรถนั่นแหละจะไปไหน
นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเสียงแบบอะไรมารบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เห็นไหม slow มากเลยโอ้โห slow แบบสุดยอดนะคะ
เนี่ย
สองตัวนี้นะคะ slow ที่สุดในนี่เลยนะคะ แต่ว่าตัวที่ slow มากๆที่สุดก็คือตัวค่ะเจ้าขนมปังตัวนี้นะคะ slow ที่สุดเลย ก็ประมาณนี้นะคะ กับเจ้ารีวิวสกุชชี่ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ Goodbye.